ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลายจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ประสบปัญหาหมอกควันอย่างต่อเนื่อง การเผาวัชพืช เศษวัสดุการเกษตร เตรียมพื้นที่เพาะปลูก รวมไปถึงการจุดไฟเผาป่า เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ปัญหาหมอกควันทวีความรุนแรง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน ตลอดจนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และการท่องเที่ยว ด้วยเหตุนี้ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงมีแนวคิดที่จะสนับสนุนพัฒนาทักษะ และพัฒนาหมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผา เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการดำเนินงานป้องกัน ลดไฟป่า ลดหมอกควันอย่างยั่งยืน ในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบน อันได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอน และจังหวัดตาก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผาชุมชนบ้านต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ชุมชนแห่งนี้มีความเข้มแข็งและมุ่งมั่นในการพิทักษ์รักษาผืนป่า และวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับพี่มานิตอุ่นเครือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย และผู้นำชุมชนบ้านต้นต้องค่ะ
เรื่องการเผาของชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วมีมีมานานนะครับมีมานานแล้วแต่ก่อนเราไม่ค่อยสนใจ นะครับว่าเรื่องการเผาเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้าง ปัญหาของการเผาทุกอย่างของชุมชนทั้งในป่าทั้งพื้นที่เกษตรทั้งในครัวเรือนเองเนี่ยเป็นปัญหากับชุมชนมากเราจึงเราจึงเริ่มรณรงค์ให้ความรู้กับชาวบ้านว่า โทษของการเผาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในฐานะที่เป็นผู้นำก็ต้องนำหลายๆด้านทั้งความคิดทั้งการปฏิบัตินะครับส่วนหนึ่งความคิดเนี่ยเราก็เริ่มที่จะประชาสัมพันธ์ นะครับประชาสัมพันธ์หาเอกสารอ้างอิงต่างๆว่าโทษของการเผามันมีอะไรผลเสีย ต่างๆเนี่ยหลังจากเผาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นกับ สภาพแวดล้อมทั่วไป
<laughs>
พื้นที่เกษตรเนี่ย ก่อนที่เราจะรณรงค์ก่อนปีห้าสิบเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเผาณปัจจุบันเนี่ย พวกเราก็ถือว่าสำเร็จระดับหนึ่งนะครับในการรณรงค์ลดการเผาของชุมชนได้นะครับ ทุกโครงการที่ดำเนินการต้องมีการประเมินผล เราจะใช้วิธีการสังเกตพื้นที่ว่าถูกไฟไหม้มากขนาดไหนเพราะฉะนั้นแต่ละปีเราจะประเมินกันแต่ไม่เป็นวิชาการแต่พวกเราจะรู้กันดีว่า ปีนี้เนี่ยตรงนี้ไฟไม่ไหม้เนาะอ่าปีนี้แล้วเราสามารถที่จะขยายวงกว้างออกทุกปี เป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องสู้เราจะต้องทำนะครับเพื่อให้ระบบนิเวศเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ขึ้น
ชุมชนบ้านต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เป็นชุมชนต้นแบบที่มีความโดดเด่นในเรื่องการจัดการดูแลป่าชุมชน ที่นี่มีการจัดตั้งป่าชุมชนเพื่อให้ประชาชนร่วมกันรักษาฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรมให้กลับมาเขียวขจี
หลักๆก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็จะมีชาวบ้านบางส่วนที่มีจิตอาสาทุกคนนะคะ จากสองสามคนขึ้นเป็นเจ็ดแปดคน จากเจ็ดแปดคนก็เริ่มเป็นสิบกว่าคน ก็เริ่มมาเรื่อยๆ คือเราดูแลตรงนี้เราเห็นผล ป่าเริ่มเขียวต้นไม้เริ่ม ขยายออกเป็นป่าทึบขึ้นมา
นอกจากกิจกรรมในพื้นที่ป่าชุมชนแล้ว ในพื้นที่หมู่บ้านต้นต้อง ก็ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่าง ที่คนในชุมชน ร่วมมือร่วมใจกัน ปฏิบัติเพื่อลดการเผา และลดปัญหาหมอกควันได้อย่างยั่งยืน ทั้งยังสร้างสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ และทำให้คนในชุมชนบ้านต้นต้อง มีสุขภาพดีขึ้นด้วย
ชุมชนบ้านต้นต้องนี้มีเศรษฐกิจพอเพียงคือปลูกต้นไม้ปลอดสาร แล้วก็ส่งที่โรงโรงพยาบาลของลำปางค่ะ คือตอนนี้ที่เราทำตรงนี้คือลดปลอดเผาได้เยอะมากเลยค่ะ หญ้าต่างๆที่ที่เราตัดในในบริเวณบ้านเนี้ยเราก็ทำปุ๋ยหมักนี่คือลดปลอดเผา คือเราจะไม่ให้เขาเผาอะค่ะ แล้วมีการแยกขยะ จากเศษอาหาร แล้วก็ไปทับถมเป็นเป็นปุ๋ยได้อะค่ะ
ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของชุมชนบ้านต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน การบริหารจัดการแหล่งน้ำและป่าชุมชนอย่างมีระบบ ตลอดจนการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี ทำให้ชุมชนบ้านต้นต้องแห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผา ให้ชุมชนอื่นๆได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อรวมพลังกันลดปัญหาการเผา และปัญหาหมอกควันในประเทศไทยและนำสิ่งแวดล้อมที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีกลับคืนมาสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ